พื้นที่ภาคเหนือนะคะ เริ่มกันที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าค่ะ ก็มีการจัดชุดลาดตระเวนนะคะ ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติและอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันเหตุไฟป่าค่ะ พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า เป็นประธานในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและปล่อยชุดลาดตระเวนและดับไฟป่าโดยท่านรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันก็ระบุนะคะว่าจังหวัดเชียงใหม่และกองทัพภาคที่สามได้ร่วมกับสนับสนุนกำลังพล สี่สิบ นาย ประกอบไปด้วยชุดลาดตระเวนและดับไฟป่ามณฑลทหารบกที่สามสิบสาม ปฏิบัติงานในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพค่ะโดยรถยนต์นะคะชุดลาดตระเวนและดับไฟป่าจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดเข้าพื้นที่อำเภอแม่แจ่มโดยการบรรทุกอากาศยาน เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ด ค่ะหรือว่า เอ็ม ไอ สิบเจ็ด และกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่เข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองโดยการบรรทุกอากาศยาน เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ชุดลาดตระเวนและดับไฟป่าจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดประจำพื้นที่ที่ดอยหลวงเชียงดาวนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สี่สิบ นายด้วยกันค่ะจะปฏิบัติหน้าที่ในการลาดตระเวนป้องปรามเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าและการบังคับใช้กฎหมายในห้วงเดือนมีนาคมอย่างเคร่งครัดค่ะ
จะส่งเข้าไปในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มซึ่งตอนนี้เราดูแล้วว่าสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ยตอนนี้ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ดีคุณภาพอากาศก็ดียังยังสูงยังไม่ลงนะฮะเราก็จะใช้กำลังเข้าไปในพื้นที่ซึ่งตอนนี้เราติดตามดาวเทียมเราก็จะเห็นว่ามีจุดความร้อนขึ้นอยู่ซึ่งยังไม่ดับนะครับอาจจะอยู่บนที่สูงซึ่ง กำลังพลภาคพื้นอาจจะเข้าไม่ได้เราก็จะเอา ยานฮอไปส่งให้ใกล้ที่สุดแล้วก็เอากำลังพลเข้าพื้นที่ครับเพื่อไปดับไฟจุดนั้น
ส่วนสถานการณ์จุดความร้อนนะครับในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดจุดความร้อนสะสม หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบสอง จุด ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะครับคิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ซึ่งล่าสุดสถานการณ์เริ่มมีจุดความร้อนเพิ่มสูงขึ้นรวมไปถึงมีคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์เริ่มส่งผลกระทบต่อประชาชนครับจึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วนร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการงดเผาของแต่ละจังหวัดอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ